ใครเชื่อว่าวิหารนี้สามารถตอบสนองคำขอของมนุษย์ได้คนนั้นออกจากอิสลามไปเลย
ทำไมศาสนาอิสลามจึงสอนให้มุสลิมนั้นกราบไหว้กะบะห์อาคารสี่เหลี่ยมสีดำที่อยู่ประเทศซาอุดีอาระเบีย มุสลิมเรียกว่ากะบะห์ และมุสลิมทั่วโลกก็จะเดินทางกันไปแล้วก็ล้อมรอบกะบะห์แล้วก็ทำการก้มหัวโดยมีกะบะห์อยู่ต่อหน้า ตอบชี้แจงเลยมุสลิมกราบไหว้อัลลอฮ์เพียงผู้เดียวเท่านั้นส่วนอาคารกะบะห์วิหารสี่เหลี่ยมเป็นวิหารหรืออาคารที่มุสลิมนั้นจะหันหน้าไปทางนั้นเมื่อจะทำการละหมาดเพื่อ ให้มุสลิมที่จะทำการละหมาดนั้นได้มีความเป็นหนึ่งเดียวกันในทิศทางที่จะหันไป ที่เวลาจะยืนขึ้นเพื่อทำการละหมาดมันต้องหันสักทิศหนึ่งเนี่ยแหละทีนี้จะทำอย่างไรให้สร้างความเป็นหนึ่งให้มุสลิมเนื่องด้วยเหตุนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยกำหนดจุดศูนย์กลางของโลก ไม่ว่ามุสลิมจะอยู่ที่ไหนประเทศไหนเมืองไหนก็จะต้องหันไปทางอาคารกะบานีซึ่งประเทศไทยอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับเพราะฉะนั้นมุสลิมอยู่ที่ไหนของโลกก็จะหันไปทางทิศที่กะบะห์ได้ตั้งอยู่นะครับ คนที่บูชาสิ่งหนึ่งว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำถามมีว่าเขาจะเอาเท้าไปเหยียบบนสิ่งนั้นไหมคนที่ถูกถามก็จะบอกโอ้ยถ้าเรานับถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรากราบไหว้บูชาสิ่งใดนี้เราไม่เอาเท้าไปเหยียบแน่นอนอยู่แล้วใครจะไปทำอย่างนั้น มันขัดแย้งกันกับการที่นับถือว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกไหมครับ เราก็จะยกหลักฐานว่าในสมัยที่ท่านนบีมีชีวิตอยู่ท่านนบีนั้นได้ใช้ให้สาวกไปเหยียบบนอาคารเลยไปยืนไปเหยียบบนอาคารกะบะห์เนี่ยเพื่อจะทำการอาซานเป่าประกาศเรียกร้องผู้คนให้มาละหมาดเพราะฉะนั้นถ้าอาคารกะบะห์วิหารสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกบูชากราบไหว้สิ่งนี้จะต้องไม่ถูกเหยียบย่ำอย่างแน่นอนอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านอุมัรคอลิฟะห์คนที่สองผู้สืบทอดตำแหน่งหลังจากที่ท่านนบีได้เสียชีวิตไปเป็นคนที่สองได้จูบหินดำจูบหินดำนะหินดำเป็นส่วนหนึ่งของอาคารกะบะห์แล้วก็พูดกับหินดำว่าถ้าฉันไม่เห็นท่านนบีได้จูบเจ้าแล้วแล้วก็ฉันจะไม่จูบเลยเพราะเจ้าไม่สามารถให้คุณให้โทษได้ทำไมท่านนบีจูบมุสลิมจึงจูบเพราะท่านนบีเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดที่มุสลิมทุกคนพยายามจะลอกเลียนแบบให้ได้ทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ที่เป็นแบบอย่างที่มุสลิมได้รับอนุญาตให้ลอกเลียนแบบ
ทีเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ตาศาสนิกแยกให้ออกการกราบแล้วมีสิ่งหนึ่งอยู่ด้านหน้าแต่ไม่ได้มีเจตนาจะบูชาเนี่ย กับการกราบแล้วมีอีกสิ่งหนึ่งเหมือนกันอยู่ด้านหน้าแล้วมีเจตนาจะบูชาเนี่ยไม่เหมือนกันมุสลิมทุกวันนี้ที่เราอยู่ประเทศไทยเนี่ยเราทำการละหมาดไม่ว่าคุณจะละหมาดในห้องสี่เหลี่ยมหรือคุณจะละหมาดนอกห้องก็ตามแต่เช่นคุณละหมาดในห้องสี่เหลี่ยมนะกำแพงอยู่ด้านหน้าไหมล่ะ เวลาคุณก้มสุญูดหรือก้มกราบต่ออัลเลาะห์เนี่ยคุณละหมาดในห้องเนี่ยกำแพงอยู่ด้านหน้าไหม กำแพงอยู่ด้านหน้าแต่คนที่มีความเข้าใจนะครับจะรู้ว่าไม่มีมุสลิมคนไหนกราบกำแพงหรือหมายถึงว่าสักการะกำแพงเพราะกรณีแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นกรณีที่กำแพงมันอยู่ด้านหน้าเท่านั้น เพราะต่อให้พังกำแพงออกมันก็ต้องมีสักอย่างหนึ่งอยู่ด้านหน้านะครับโลกมันมองยังไงมันก็ต้องมีสักอย่างเข้าใจไหม สมมุตินะครับเนี่ยเรายืนละหมาดอยู่ตรงนี้เผอิญวัวมันเดินผ่านหน้าไม่มีใครเขาบอกว่าเราไหว้วัว เข้าใจนะครับคือต้องแยกให้ออกระหว่างสิ่งหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าในฐานะทิศ ทิศเพื่อจะทำให้มุสลิมหันหน้าถูกและเช่นเดียวกันเราเรียกวิหารอัลกะบะฮ์อันนี้ในภาษาอาหรับว่าบัยตุลลอฮ์บ้านของอัลลอฮ์ตะอาลาก็ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไปสิงอยู่ในนั้นการที่เรียกกันว่าบ้านนี้เป็นของอัลลอฮ์เนี่ยภาษาวิชาการเขาเรียกว่าลิตชรีฟให้เกียรติต่อสิ่งสิ่งนั้นว่ามันมีเกียรติถึงขนาดจะถูกเรียกว่าบ้านของพระเจ้าแต่มันไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไปอาศัย ฉะนั้นผมดักไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปจะไปอ้างอีกว่าก็เห็นมุสลิมเรียกวิหารกะบะฮ์ว่าบ้านของพระเจ้าแสดงพระเจ้าต้องอยู่ในนั้น อันนี้ไม่ใช่ครับ การที่มุสลิมก้มลงกราบแล้วมีบัยตุลลอฮ์หรือวิหารอัลกะบะฮ์อยู่ด้านหน้าเนี่ยย้ำนะครับไม่ใช่บูชามันและไม่ใช่กราบเพื่อมันบูชาพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและกราบเพื่ออัลลอฮ์แต่นั่นเป็นทิศ ลองคิดดูนะครับว่าที่นครมักกะฮ์เป็นล้านล้านคนถ้าไม่มีทิศจะละหมาดกันยังไง นะครับเหมือนคนเคารพธงชาติเรายืนเคารพธงชาติแปดโมงเช้าเคารพธงชาติจะตั้งด้านหน้ามันก็ต้องตั้งสักทางมัน คือมันจะแบบนะครับมันกำหนดตั้งธงชาติขึ้นเพื่อให้แถวมันรู้ว่าจะหันไปทางไหนไม่งั้นนักเรียนคงจะหันบั้นท้ายให้แก่ผอ.ที่พูดหน้าธงชาติมันก็ ใช้ไม่ได้อย่างนั้นใช่ไหมอันนั้นอันนี้สำคัญอีกจุดหนึ่งที่ย้ำมากๆจุดนี้เป็นจุดแบ่ง สำคัญที่สุดคือต้องเชื่อว่าไอ้สิ่งสิ่งนั้นน่ะมันให้คุณให้โทษได้หรือเปล่า มันให้โชคมันให้ลาภมันให้สิ่งต่างๆแก่ผู้ที่กราบไหว้มันหรือเปล่าเนี่ยพิจารณาเลยว่าแบบนี้บูชา ใครเชื่อว่าวิหารนี้สามารถตอบสนองคำขอของมนุษย์ได้คนนั้นออกจากอิสลามไปเลยไม่มีขัดแย้งในบรรดานักวิชาการอิสลาม การจูบเพื่อให้เกียรติมันกับการจูบเพื่อบูชามันก็ไม่ใช่สิ่งเดียวกันอยู่แล้วพี่น้องจูบแม่พี่น้องใช่ไหมหรือสามีจูบภรรยาเนี่ย ตกลงตอนนั้นภรรยานี่กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเลยกระทันมันไม่ใช่เราก็จูบหินดำเพื่อให้เกียรติหินดำว่าอย่างน้อยที่สุดในสามศาสนานี้ยิวคริสต์อิสลามชัดเจนนะครับกับเรื่องไม่กราบไหว้รูปปั้นโดยเฉพาะอิสลามเนี่ยการไม่กราบไหว้รูปปั้นเนี่ยมันหนักชนิดที่ว่ารูปปั้นที่ทำเพื่อศิลปะก็เป็นที่ต้องห้าม แต่อย่างไรก็ตามแต่การพูดอย่างนี้ว่ามีสิ่งเหมือนกันระหว่างยิวคริสต์อิสลามไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีจุดขัด ในสามศาสนานี้มีจุดขัดที่เยอะแยะมากมายแต่คงยังไม่ใช่เวลาที่จะคุยนะตอนนี้ตอนนี้เราชี้แจงกันแค่เรื่องวิหารอัลกะบะห์ก็คงคิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับ